บอลหิมะสังหาร ตายซะเถอะ เอ้า ตัวแข็งเอ้ย น้ำแข็งกัดกินกระดูก ไอรอนแมนปาระเบิด โอ้โหปาจรวด เฮ้ย โอ้ย โคตรแรงเลยเพื่อน อุ้ยจะตาย ยา ฉีดยา เฮ้ย ร่างกาย โอ้โห ผิวหนังลอก เอาละครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นายอาตี๋ปะไปนะครับกับเกม Bowmasters ศึกโยนอาวุธสุดโหดฮาซีซั่นสองกันในตอนที่ สอง กันแล้วนะครับผมแม่สำหรับใน part ที่แล้ว เราก็ได้ลองใช้หลายตัวละครในการต่อสู้กันเลยนะสำหรับใน part นี้ เดี๋ยวเราก็จะมาทำการเก็บเงินเพื่อปลดล็อกตัวละครใหม่ๆ ที่มีความสามารถมากกว่าเดิม แล้วก็จะมีเล่นโหมด Apple Shooting ยิง Apple อะไรก็ไม่รู้ด้วยนะ รับรองว่าใน part นี้ต้องสนุกสุดมันอย่างแน่นอน ยังไงก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะ กดติดตามกันด้วย พร้อมที่จะเริ่มเล่นหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วก็มาเริ่มเล่นกันเลยเถอะ เราจะเล่นเป็นอืมตัวไหนกันดีเอ่ย เฮ้ย คนนี้ละกัน นักดับเพลิงที่ใช้เป็นโมโรท็อป นักดับเพลิงปะทะปลาฉลามอะไรวะเนี่ย โอ้โหยมาเจอระเบิดเพลิงกันหน่อยเพื่อน สิบสองโอ้ย เฮ้ย เศษไฟกระเด็น โอ้โห สุดยอด แม่ฉันอยากจะกินเลือดมนุษย์เหลือเกิน ปากฉันเต็มไปด้วยเลือด ว้าว เกือบโดน แม่อยากจะรู้จริงๆว่ากล่องนี้มันคืออะไร โอ้โห ได้เป็นเพชรมาสิบเม็ดแม่แล้วก็กล่องพิเศษลองดูโฆษณาหน่อยสิ นี่ได้มาพันหนึ่งคราวนี้ปาระเบิดขวดที่สิบสามจ้า โอ้ยเศษไหมโอ้ยแม่โดนสะเก็ดไฟ โอ้ player two ฟิวดูสิเฮ้ยไม่โดนครับผมอ่าเดี๋ยวเราจะต้องปาสักประมาณสิบสี่นี่ดูสิเอ้าโอ้โหจะเป็นจะตายสงสัยต้องสิบห้าอุ้ยหืมอย่างแรงครับผมสิบห้าไปเลยเพื่อนอย่า โอ้โหเต็มเต็มเฮ้ยตัวสะดุ้งอ่า player two โอ้โหคว้างมาแล้ว เอ้าโอ้โหโดนขึ้นน้ำด้วย เฮ้ยไม่ธรรมดาคราวนี้สักประมาณสิบแปดแล้วกันนะเพราะว่าเราล่วงลงมาเพื่อนนี่โอ้ยอะไรวะเนี่ยสิบแปดไม่ถึงแม่ประมาณยี่สิบเอ็ดน่าจะดีเฮ้ยเกือบไปยี่สิบเอ็ดละกัน นี่ครับผมเต็มเต็มโอ้ยขาไฟลุกแม่ปลิวไปอีกคราวนี้ก็ต้องยี่สิบสามอื้อหือเป็นตัวที่สู้ยากสู้เย็นเหลือเกินยี่สิบสามครับผมอ่า เป่งเต็มเต็มโอ้ไฟลุกเจ้าฉลาม เพศเมียได้เวลาการ finish him สังหารเอายี่สิบสามไปกิน เนี่ยผมอย่า อ้าวฉลามไม่ โอ้โห เป็นผุยผง มาตอนนี้ก็รับเงินไปก่อนนี่ดูสิเปิดออกมาเป็น อะไรเอ่ยปั๊บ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 โอ้ยได้เป็นเงิน เอาละคราวนี้ก็มีเงินประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน อื้อหื อไปเล่นโหมด Apple Shooting หน่อยละกันนะ ตัวอะไรดีเอ่ยสำหรับโหมดนี้ เฮ้ย เหมือนจะเป็นตัวละครใบ อาวุธก็คือขนมปัง นี่ปะทะแอปเปิลโอ้โหผลไม้อยู่บนหัว แม่วิธีการเล่นก็คือ ยิงให้โดนผลไม้ห้ามโดนตัว ได้สิเพื่อน เอาละอ๋อ มีการแบบว่าสอนก่อน เฮ้ย เป็นไง สุดยอด คราวนี้ก็ต้องเล็งองศาดีๆ เอาไม่โดนอีกปะโถ แย่แล้วสิฮึบสิบห้า อื้อหือเกินนะผม ประมาณสิบสามละกัน โอ้โหไม่ได้ โอ้โหแพ้ครับผม เอาละคราวนี้ก็สักประมาณสิบละกัน เอาโดนหัวด้วย โทษที โอ้โห หัวแหก แม่เกือบแย่เลยนะ เอาละต่อไปก็สักสิบสองอุ้ย ไม่ได้ครับผม แต่สิบเอ็ดได้แน่นอน องศาเฮ้ย อะไรวะเนี่ย โทษทีนะเพื่อน อื้อหือเป็นการยิงที่แย่เหลือเกิน สิบสี่ สิบห้า เกินไป ดูสิ อื้อหือตอนนี้ก็หมดเรียบร้อยโอกาส เอาละไขเข้าไป ดูสิ ปั๊บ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 ห้าร้อยครับผม เดี๋ยวเราจะมาทำการซื้อตัวละครใหม่ เออเอาเป็นอะไรดีเอ่ยซานต้าคลอสดีไหมนี่ snowball ลูกบอลหิมะ ห้าพัน ครับผม ปลดล็อกไปซานต้าคลอสสุดโหดซานต้าคลอสปะทะจอมเวทมืด โอ้โห เอาลูกบอลหิมะไปกิน สิบสองครับผม ไอ้ไม่โดน เฮ้ยนี่มันใช้หัวกะโหลกแห่งความตายอุ้ยบินแบบนี้ได้ โอ้ย เฮ้ยทำไมโหดจังวะ ได้มาห้าร้อยจากกล่องพิเศษ เอาละคราวนี้สิบหกอย่า เต็มเต็มโอ้โหบอลหิมะที่เปิดหัวกะโหลกได้ เฮ้ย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 โอ้ยอาวุธอุ้ยเกือบโดนอ่าคราวนี้ก็สิบเจ็ดละกัน เต็มเต็มโอ้โห หัวหายไปเลยอ่าได้เวลาการสังหารซานต้าคลอสบอลหิมะสังหารตายซะเถอะเอ้า ตัวแข็งเอ้ยน้ำแข็งกัดกินกระดูกอื้อหืออย่าให้ฉันต้องโหดนะเพื่อนอืมตอนนี้ก็มีเงินประมาณ หมื่นหกพัน เล่นอีกสามครั้งจะมีการแข่งคล้ายๆทัวร์นาเมนต์ใช่ไหมสำหรับคราวนี้เราจะมาเล่นเป็นนักรบสปาร์ตันจัดไป เจ็ดพัน ลุย นักรบสปาร์ตันกับอุ้ยไอรอนแมนหัวเป็นถัง เอาละฉันจะโยนประมาณนี่ห้าละกัน โชว์โอ้โหเฮ้ยโคตรแม่นอ่าไอรอนแมนปาระเบิดโอ้โหปาจรวดเฮ้ยโอ้ยโคตรแรงเลยเพื่อนอุ้ยจะตายโอ้โหลุกไม่ขึ้นกันเลยทีเดียวนะเฮ้ยนายลุกได้แล้วเพื่อน แม่แสดงให้เห็นถึงอาวุธที่ร้ายแรง อืมสำหรับคราวนี้เราก็โยนประมาณสามละกัน จึกโอ้ยยังได้อยู่ เฮ้ยโดนอก แรงพอหรือเปล่านะยังไม่ตายอีกเฮ้ยโดนจรวดอืมเอาละประมาณห้าละกันเต็มศีรษะแน่นอนไม่โดนเฮ้ยอุ้ยจรวดคราวนี้ต้องโดนฉันแน่นอนเอ้าเกือบตายมาสี่เหมือนเดิมจ้าหอกสปาร์ตันเต็มหัวได้เวลาการสังหารไอรอนแมนตอนนี้ก็ขว้างหอกไปเลยเพื่อนจึม โอ้โห สมองไหลลูกกระตาหลุด <laughs> เห็นฝีมือของนักรบอย่างฉันหรือยังล่ะเอาละคราวนี้ก็โอ้โห ชาวจีน Bowmasters ใช้เป็นแบบว่าธนูพลุ เจ็ดพัน เออเรื่อยๆชาวจีนปะทะกับเทพทอโอ้โหตัวพิเศษนี่ครับผมเราสามารถอ่ากดให้มันแบบว่าระเบิดได้เลยเพื่อนจัดไปยี่สิบสี่เฮ้ยบึ้มเข้าหัวอ่าตอนนี้ก็สะเทือนไปถึงสมอง เฮ้ยเทพทอโอ้โหพลังค้อนรุนแรงว้าว โหดร้ายที่สุดคราวนี้ก็ประมาณยี่สิบสี่เหมือนเดิมตุ้มโอ้ยแม่ผุระเบิดเฮ้ยค้อนมันโหดคราวนี้อือหือสะเทือนเล็กน้อยตัวช็อตเจอพลุแบบรุนแรงที่สุดอย่า บุ้งเข้าหน้าครับผม เฮ้ยเป็นไงอืมได้เวลาการสังหารเทพเจ้าสายฟ้า ยิงพลุไป บึ้มว้าวพลุระเบิดไม่ฉันแพ้ไฟ สลายเย่ชนะเรียบร้อยแม่อาวุธก็เล่นง่ายด้วยนะตัวนี้เหลืออีกตาหนึ่งก็จะปลดล็อกโหมดใหม่กันเลยนะเอาละเล่นแบบหลากหลายไปก่อนทหารใช้ขวานโทมาฮอค สามพัน เฮ้ยเงินจะหมดเกลี้ยงการอัปเกรดโอ้โหจะเปลี่ยนให้เป็นตัวนี้ทหารปะทะกับเฮ้ยใครวะเนี่ยเอาละดูจากองศาน่าจะประมาณสิบสี่พลังขวานสังหารอุ้ยไม่ได้ครับผมน่าจะประมาณสิบหกอู้มันดีดไดนาไมต์ระเบิดครับผมโอ้โหอย่างแรงนี่เอาสิบหกไปกินจ้าขว้างขวานโอ้ยแม่ไม่โดนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระเบิดเต็มหน้าโอ้โห ท้องเป็นรู ลุกขึ้นมาเพื่อนสิบแปดขว้างเข้าไปโจเอาโดนด้ามอีก ไม่ค่อยจะดีโอ้ไดนาไมต์มาอีกลูกว้ายเต็มหัวอุ้ยผมหายไปเลยนะผมไม่ยี่สิบอย่าขว้างขวานโอ้ยกระแทกขาหัก ตอนนี้ล่วงลงไปด้านล่างเฮ้ยระเบิดอุ้ยสุดแม่นขวานยี่สิบสององศาเข้าศีรษะเอ้าเข้าหน้าอุ้ยหน้าหายเฮ้ยไดนาไมต์มันจะกำจัดเราว้ายอ่า ไม่ฉันกำลังจะตาย ยังไม่ตายเพื่อนคราวนี้ยี่สิบเอ็ดอย่า เต็มเต็มโอ้โห ถึงกับตาแบบว่าตาลอยไปเลยนะ ขวานสังหารโหดหยาดสะบั้นคอมัน โอ้โห เฉาะหัวหลุดนี่แหละการสังหารโหดมาคราวนี้จะได้เป็นของรางวัลอะไรเอ่ยเฮ้ยจึ๊บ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 อู้ได้เพชรถึงห้าเม็ดคูณสองไปสิรางวัล super gift นี่คืออะไรกันนะอุ้ยรางวัลสุดโหดจากการดูโฆษณาจัดไปซี่สามครั้งได้เพชรมาถึงเก้าสิบเม็ดแม่ใกล้ที่จะอัปเกรดตัวละครบางตัวได้แล้วนะอย่างเช่นเจ้านี่ใช้หนึ่งร้อยห้าสิบเพชรอัปเกรดได้เป็นบางตัวเจ้านี่หนึ่งร้อยห้าสิบอืมนักบินอวกาศหนึ่งร้อยห้าสิบส่วนเจ้านี่แปดสิบสามารถอัปเกรดได้เดี๋ยวค่อยว่ากันใครที่อยากจะให้อัปเกรดตัวไหนก็บอกได้เลยนะเดี๋ยวพี่จะไปเก็บเพชรเพิ่มเพื่อมาอัปเกรดให้ดูอาจจะมีท่าสังหารแตกต่างไปจากตอนปกติคราวนี้เรามาเล่นทัวร์นาเมนต์กันหน่อย อ่าไปเล่นแบบว่าระดับ easy ขอใช้เป็นเจ้านักบินอวกาศละกันนักบินอวกาศ ที่แบบว่าเหมือนจะตายเป็นขัวกะโหลกไปแล้วนะอุ้ยซานตาคลอสโอ้โหโหปะทะซานตาคลอสอย่างนั้นเหรอเออนายอยู่ต่ำกว่าฉันประมาณนี้ประมาณสามอุ้ยทิ่มขาเอ้ยดูสิมันจะขว้างบอลหิมะแห่งความตายไม่โดนนะผมนี่ย่อนเข้าไปหกแล้วกันนะเพื่อนเต็มเต็มหัวเออกำลังดีโอ้ถึงเวลาสังหารซานตาคลอสพลังธงปากยา จิ้มเข้าไป ตอนนี้ก็เออกำหนดเป้าหมายในการทิ้งยาน <laughs> กระจายสิเพื่อนอืมมีการให้ save โดยการดูโฆษณาได้เหรออ่าฆ่าไปหนึ่งตอนนี้ก็เจอกับนักมวยปล้ำโอ้โห ฮ่าฮ่าฮ่าปะทะกับฉันหน่อยประมาณสิบสองเฮ้ยโอ้โหต่ำเกินไปมาก <laughs> ต้องสักสิบเจ็ดเฮ้ยเก้าอี้เหล็กไม่ โอ้ยหน้ากากฉันแตกเลยสิบแปดละกันตัวเรากระเด็นโอ้โหยไส้ทะลุอู้เก้าอี้เหล็กมันมาอีกเอ้ยอือหือดีที่ติดตรงนี้สิบเก้าจ้า ได้ไหมเอ่ยเต็มเต็มอกอือหือถ้ายี่สิบน่าจะโดนหัวเฮ้ยมันกำลังจะตายเออยังไงโอ้โหยังจะมาอีกแม่โดนหัวไปแบบกะโหลกขาวๆเลยนะสักประมาณยี่สิบเฮ้ยคว้างไป ไม่โดนครับผมแม่ต้องยี่สิบสามแล้วว้ายจะตายก่อนหรือเปล่าอือหือโอ้โหเบาๆเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าพึ่งอ่ายังรอดอยู่เก้าอี้มันถูกลดแรงกระแทกยี่สิบสามอย่า จิ้มขาครับผมได้เวลาการสังหารโหดยี่สิบสี่แล้วกันนะเพื่อความชัวร์อย่า ปักธงอืมเป้าหมายชัดเจนส่งยานไปแล้วอ่า กระจุยกระจายชอบจริงๆ เราสามารถ save แล้วก็ให้ตัวอื่นมาแข่งแทนได้ไหมเอ่ย ขอกดออกมาก่อนนะ แล้วก็กลับไปดูที่ทัวร์นาเมนต์ อ่า อ๋อ ยังมี ตัวนี้ไว้อยู่ ลองกด New ดูซิ ก็จะเป็นการเริ่มใหม่เลยล่ะ อ๋อ แม่เผื่อใครไม่อยากจะเล่นตัวนี้แล้วก็สามารถเปลี่ยนตัวกันได้นะครับผม เล่นตัวที่อยากจะเล่นปลดล็อกตัวสุดท้ายนักวิทยาศาสตร์ละกัน จัดไปด็อกเตอร์ซิก อ่า จริงๆฉันชื่อริก <laughs> นักวิทยาศาสตร์สติเฟื่อง อ่าฮ่าฮ่าฮ่าหัวเราะรอบที่สอง แม่เราจะต้องยิงแบบว่าเข็มฉีดยาสุดพิเศษประมาณหกละกันนะเฮ้ยเต็มอก โอ้โหยได้เก้าอี้เหล็กมาอีกแล้ว ว้าว โดนไหมไม่โดน เข็มฉีดยามรณะเข้าไป โอ้โหโดนสองเข็มแล้วเพื่อน มาฉีดเข็มสามนายจะได้มีภูมิคุ้มกัน เอ้ยนั่นมันวัคซีน โอ้ยหน้าแหว่ง ประมาณแปดครับผมจ้า เออ ฉีดเข้าคอ ตอนนี้ finish him สักประมาณแปดครับผมอย่าฉีดยา อุ้ยร่างกาย โอ้โหผิวหนังลอก <laughs> หน้าแหว่งไปสิ เราก็ขอทำการ save ไว้ก่อนละกันนะ โอเคนะครับผมก็สำหรับตอนนี้ open ใน สิบ วัน แม่คืออะไรก็ไม่รู้ ถูกล็อกเอาไว้อยู่สำหรับใน part หน้านะครับผมยังมีอีกหลายตัวที่อยากจะลอง ก็สำหรับใครที่อยากจะดูตอนหน้านะครับผมก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันไว้ที่ใต้คลิปนะครับ แล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผมกดติดตามกดปุ่มกระดิ่งกันด้วย เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับ ให้กับพี่อาติในการทำตอนหน้านะครับผม ในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอใหม่ในคลิปหน้า ไปละบ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ